ครับ มารวยครับมื้อนี้มื้อนี้ปล่อยครับปล่อย โอ้โอ้ เออ ครับ <laughs> มักหยอกครับ ครับ น้ำตาล ครับน้ำตาลครับ น้องน้ำตาล นอนครับ นอนในกรงครับมื้อนี้สิปล่อยครับ ปล่อยเขา อยู่กับมารวยลองมือครับ มื้อแรกครับ สิเป็นจั่งใดอาการครับ ครับ ลงทุ่งนาครับ น้ำตาลครับ ครับ น้ำตาลไซโซครับ ครับ มารวยครับ ปล่อยอิสระครับ มารวย ลงทุ่งนามื้อนี้ครับ ไปแล้วครับ <laughs> เออ น้องน้ำตาลครับ ครับทุ่งนาครับที่มีงัวครับ เป็นเอางัวมาล่ามครับ ไปแล้วครับ มารวย เออ เอาเอา หยอกกับงัวนะครับ เอา <laughs> เออเออ เออ มารวย โอ้ว่าญาติมารวย ทีมงานใหญ่ครับ ครับ น้ำตาลยังใส่โซ่คือเก่าครับ ครับ มารวยครับ อันนี้น้ำตาลครับ ปล่อย ปล่อยออกจากกรงมาหากันอยู่ได้ครับอยู่ได้ เดี๋ยวคนว่าบ่กล้าครับ ลองลองปล่อยเบิ่งมื้อนี้ครับ มานำกันได้อยู่ครับ น้องน้ำตาล น้ำตาลนี่สิเป็น แบนด็อกครับ ครับ มารวยครับ เลดโนดพิทบูลกันครับ เอาแล้ว เออ ครับ เห็นงัวบ่ได้มารวย <laughs> เลยมาเลยมา มาเลย เอาเอาเอา เอาเออ <laughs> มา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  พี่มาพี่มาพี่ เร็ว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  โอ้ ลองเบิ่ง <laughs> มักงัวเลยครับ <laughs> ครับ อันนี้สิเป็นทุ่งนาครับ งัวเพิ่นมาล่ามหลายครับ ห้าตัวครับงัว ส่วนมารวยครับ ตาลกับมาน้ำครับมื้อนี้ปล่อยครับ ครับไม่มีปัญหาครับมาน้ำกันได้ครับ อันนั้น เจ้าของพื้นที่มันครับ ค่อนข้างสิหวงจักหน่อยครับ ว่ารวยเอาแล้วกันว่าเขาเจ้าหวงก็แฮงไปใกล้ <laughs> เออเออเออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> เมื่อยแฮง ครับ ต้นขามเทศครับ ครับ น้ำตาลครับ ครับมารวยครับค่อนข้างสิเมื่อยครับ ครับมื้อนี้พามารวยมาเบิ่งบ้านใหม่ครับ น้ำตาลครับ มารวยครับ ครับ หลังใหม่ครับมารวยสิมาอยู่ครับกับน้องน้ำตาลครับเมื่อยครับเมื่อย <laughs> มารวยย่างบุญเลยครับ ครับ พื้นที่บ้านครับ ครับ มารวยครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ ครับมารวยครับเอาแล้ว เออแล่นออกงัวมาเลยครับ <laughs> เมื่อย ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> ครับ มาหาน้ำตาลครับน้ำตาลเมื่อยครับ เมื่อยขออนุญาตเบาเลยนะครับ มารวยกับบ่ยอมเลยครับ หยอกครับหยอกงัวซื่อๆ น้ำตาลออกอาการเมื่อยแห้งครับเมื่อยแห้ง เพราะบ่ค่อยได้ออกข้างนอกจักเที่ยครับ เอาอีกละ <laughs> เบาอีกแล้ว ไปแล้วครับ ครับ <laughs> ถึงแดดเลยครับเมื่อยครับ ครับ เมื่อยครับ <laughs> ตั้ง ตัวตั้งเมื่อยครับมารวยน้ำตาลครับเอออยู่ร่วมกันได้ครับ เอาแล้วมารวยเข้ากรงน้ำตาลเสย เอาออกมาแล้ว ตัวซ้ำกันครับ มารวยได้ สิบปีแล้วครับ น้ำตาล ปีกว่าครับน้ำตาล แต่ว่าผสมมาแล้วได้ เดือนกว่าๆครับเดือนกับ ห้ามื้อแล้วครับ ครับ น้ำตาลครับ เอฟ ซี พี่น้องเขาถ่าครับถ่าลูกน้องน้ำตาลครับ พองามครับงามอีหลีครับ ครับมารวยครับเอออยู่ร่วมกันได้ครับ ครับเราอยากไปทงครับไปเบิ่งบ้านไม้กลับมาครับมารวยอาการครับเออ ครับเมื่อยแห้งครับเมื่อยแห้ง ขาดถุงเงินครับถุงเงินอีกสักระยะหนึ่งครับ ล่อ ผสมอยู่ครับ เอาอีกละ <laughs> เออ ได้เข้าไปใกล้กันยังดีครับอันนี้พัดลมต้องเปิดให้ครับเพราะว่าถ้าเพิ่นร้อนเนี่ยเราต้องเปิดพัดลมให้ครับ น้ำตาลกับเมื่อยแห้งคือกันครับ เซาอย่างเดียวครับ อาการครับเมื่อยครับ ว่าสิไปเบิ่ง บ้าน ใหม่ครับ แต่ว่าถ่ายไปเลยครับเออวุ่น <laughs> วุ่นไปเบิดเลยครับ ทั้งน้ำตาลทั้งมารวยทั้งเจ้าถิ่นมันครับแล่นสวนไปสวนมาอยู่ได้ถ่ายไปเลยครับ เมื่อยครับ เบิ่งไกลครับ คาดว่าสิติดอยู่ครับน้ำตาลติดแน่นอนเลยครับ เอาอีกแล้วมาเลย <laughs> เออ นั่งเออว่านั่งนางกงก็ยังดี <laughs> เมื่อยอาการเมื่อย เออ มารวย มานั่งตากพัดลมครับ ลิ้น น้ำตาล บ่ไหวครับนอนเดี๋ยวพักผ่อนครับ ส่วนมารวยครับ มานั่งเฝ้าหน้ากรง เอื้อยน้ำตาลครับ ถ้าเพิ่นเมื่อยครับต้องเตรียมน้ำกับพัดลมครับ เพราะว่า พิทบูลนี่เพิ่นสิมักเย็นครับ แล้วก็เมื่อยไวครับ พัดลมนี่ต้องเตรียมไว้เลยครับกับน้ำ เสียงเศร้า <laughs> เสียงเศร้า เออ เลยกับน้ำตาลเศร้าแข่งกันครับ ครับด้านทงหน้าครับงัวครับ แต่ว่ามารวยบ่มักงัวแต่ว่าก็เล่นได้กับงัวครับ เมื่อยแฮงครับโอ้โหครับก็สิวนไปวนมาอยู่ประมาณนี้ <laughs> มาเรื่อยครับ เอาอีกละกินน้ำนะครับมุดกินได้เลยครับ เพื่อว่าให้ ดังเพิ่นเย็นน้ำครับ บ่ไปใส่ครับพี่อายุรอรอกงน้ำตาลเนี่ยครับ เอาอีกละ ตากพัดลมผู้เดียวเลย <laughs> เออ มาเลย เอออย่าเฝ้ามากวนอยู่นี่กำลังฮ้อนอยู่ <laughs> เทิงฮ้อนเทิงเมื่อย ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ